สวัสดีค่ะ วันนี้ดีใจมากได้น้องนารากลับมาคืนช่องสลา
ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเฉลิมศรี
ตลกมากเมื่อกี้อัดเปิดไปแล้วแต่
เมมเต็มนะคะเพราะคลิปชีมีเยอะมากไม่ว่าจะผู้ชาย Tinder มี Talk ไอไฟ Facebook YouTube Instagram ก็คือจะมีคลิปหมดเลยที่นางได้มา
เสียดายพี่ไม่มีแบบ 4-5 เครื่องแบบดาราอัดได้เยอะๆเลย
ที่หนูมีเยอะเพราะหนูทำเป็นหนังสั้นไงแม่มีกล้องหน้ากล้องหลัง
<laughs> วันนี้ก็คือเป็นช่วงจะล็อกดาวน์แล้วไม่มีอะไรทำกับน้องนาราก็เลยไปซื้อของมาตุนก็คือซื้อมาเยอะเลยแล้วก็เอามาทำหมูเกาหลีไม่ได้กินข้าวกับน้องนารานาน
ใช่ วันนี้ที่เราซื้อที่ร้านไหนคะแม่
เราซื้อที่ไนทูมิทอยู่จะชมหมูเขาไหม
หมูที่นี่เขาดีมาก200 บาทคือให้เยอะนะคะนี่เดี๋ยวให้ผู้ชมดูอันนี้ราคาเท่าไหร่แม่
ก็200 กว่าบาท
ตัดออกนะ
<laughs> ไม่กินร้านมาย่างเองมันจะคุ้มไงใหญ่พวกนี้ก็เล็กวันนี้เราไม่พอเราก็เลยให้พี่ลูกพีชไปซื้อหมูมา
เละ หมูยังไงแม่เล่าสิ
พิเศษมากชิ้นเท่าไหร่
ไม่ถึงหรอแพ็คละแบบ60-70แพ็คหนึ่งมี3ชิ้น
อย่างเงี้ยนะ
เออแพ็คหนึ่งมี3ชิ้น
ไม่แพง
ไม่มันแบบด้วยแบบยี่ห้อ
ฟัง
ว้า ใส่หรือเปล่า
ด้วยความที่มันเป็นแบรนด์มันพอหรือเปล่า
เออ
อะอย่างชีแพงเพราะอะไรตั้งแต่ต้นทุนมัน45 ป่ะอุ้ย
ไม่แพงไม่แพงไม่แพงถูกถูก
ไม่แพง ไม่แพงนะ100 กว่าบาทไม่เหมือนคอนแทคนะที่คู่ละ2 บาทแล้วขาย
คอนแทคแพงมาก
อันนั้นกำไรหลายเท่า
ฟังนะคอนแทคของเรามันดีมากนะคะ
อะ เดี๋ยวนี้พี่สาวทำให้เลยปกติพี่สาวไม่ทำให้ใครนะว่าก็ว่า
ทำ
ทำให้ใคร
ผู้ชาย
ไม่ใช่อ่ะผู้ชายทำให้ค่ะถามลูก
ผู้ชายซักให้แม่เหรอเสือวะ
ไม่เขาเอามือวางไว้เฉยแล้วฉันก็เด้าสวนเอา
ว้ายกระดูเล่นจริงๆต้องโดยอ่ะกระเทยโดย
โอ้โหอีดารากระเทยโดยตัวจริงคือคนที่ไม่พูดค่ะ
มันเป็นใบ้เหรอ
มึงนั่นแหละ
อ่ะนี่เอางี้ก่อนคือว่าอยากกินกับพี่สาวมานานมากแล้วแล้วมีโอกาสได้มากินนะคะวันนี้ก็คือแบบก่อนจะล็อกดาวน์เนี่ยเราก็มาทำปาร์ตี้안녕하세요พี่มูตะยินซีซี
คิดถึงเกาหลีไหม
ถึงเกาหลีมากเพราะไม่ได้มา2 ปีแล้วเนาะเกาหลีเป็นประเทศที่นาชอบมากที่สุดแล้วไปหลายรอบมากไปเกาหลีได้ประมาณ
สนุกเนาะ
รอบเดียว
ฮะ
พอไปรอบเดียวแล้วคือชอบมากแล้วติดใจแล้วเลยอยากจะไปอีกนึกออกปะ
มึงนับทำไมอ่ะ
อันนี้มันจะกินแบบไม่ค่อยสุกอะแม่
มันสุกแต่เหมือนกันไกลไม่ค่อยคมนี
ของพี่ขอเอาไปอุ่นห่น่อย
ขอรีวิวนี้หน่อยไม่ใช่อะไรหรอกก็อยากกินของเขาอันนี้สั่งมานี่น่ากินมาก
ไม่อยากกินอันนี้อะไรปูไข่ดองอะมัม
ใช่ของไนซูมิอยู่ต้องบอกว่าตัวหนึ่ง800
เอ้ยไม่แพงทั้งหมดนี้เท่าไหร่800หรอ
ไม่อันนี้2 ตัว1,000 กว่าบาท
ฮะ1,600หรอบางแสนได้40 กว่าตัว
ไม่แต่กูยอมอะไรอย่างเดียวเขารู้ปะกูกินร้านอื่นกูก็ไม่ชอบกูชอบร้านเขาและอีน้ำจิ้มปลาร้าเนี่ยอร่อยมากนี่
ที่สุดเหรออันนี้เราตัดแล้วนะคะ
กินแบบเกาหลีผักมาแอม
ไปดูดเลยบอกไปไม่ดูด เลยบอกไปไม่ดูดไง อุ้ยดูนะมันน่าจะเกี่ยวกับเหล็กอะไรอย่างงี้ป่ะแต่ไม่เอาแล้วเอาตะเกียบดีกว่าเอา
จะห่อนี้ก่อนนี่เราได้หมูแล้วหมูของเขาก็คือที่เขาย่างมาให้นั่นแหละกูจิ้มนี้เลย
ลองซิมเป็นไงบ้าง
แม่เอามาคันสองคัน
เอออร่อยนะ หนูก็ต้องกินแบบเป็นน้ำจิ้มแบบสูตรของหนูเองนี่นะคะ
น้ำจิ้มสูตรเองที่อะไรพันท้ายนี่เลยเมื่อกี้นี้ คลิปนี้ไม่มีอะไรมากคุณผู้ชมเราก็มานั่งกินอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ชมเราเข้าใจว่าสถานการณ์ตอนนี้มันไปไหนไม่ได้ทุกคนก็ต้องอยู่บ้านน่าเบื่อชีวิตที่ไม่ปกติน้องๆที่เรียนอยู่ก็ต้องเรียนออนไลน์แต่จ่ายค่าเทอมเท่าเดิม
เอางี้เอาเรื่องการเรียนออนไลน์ก่อน
ในฐานะที่หนูยังเรียนอยู่
นารา drop ไว้เพราะเรารู้สึกว่าการเรียนออนไลน์เนี่ยเป็นการโดนเอาเปรียบเชื่อว่าหลายคนคลิปดูคลิปเนี้ยน้องๆจะรู้เลยว่าการเรียนเนี่ยจะเข้าใจได้มันต้องสบตากับครูที่อยู่หน้าชั้นเรียนอันนี้แบบพูดตรงๆนะว่า
จริง
ต้องมีการถามตอบ
การถามตอบการที่พูดคุยแสดงให้เห็นว่าอันนี้คืออันนี้การที่เราคุยกับใครสักคนน่ะแม่เหมือนเราเมาชาวบ้านน่ะเราต้องมองตากันเราถึงจะเข้าใจในเรื่องนั้นถูกปะ
เพื่อนร่วมชั้นด้วย
มันถึงจะเข้าใจแต่การเรียนออนไลน์สมัยนี้คือการที่อาจารย์เนี่ยต้องรีบพูดรีบสั่งงานกลายเป็นที่ว่าการเรียนครั้งนี้มันไม่เข้าใจและเรารู้สึกว่าการที่เรียนออนไลน์เนี่ยมันถูกเอาเปรียบเอาเปรียบยังไงหนึ่งเรียนไปไม่ได้อะไรเลยสองเรียนไปความรู้ที่ใช้ก็เอาไปใช้อะไรไปไม่ได้คนที่นั่งเรียนอ่ะก็เหมือนนั่งฟังเฉยๆถึงเวลาส่งงานก็คือจบมันไม่ได้ไปเจอเพื่อนมันไม่ได้เจอคนรอบข้างมันแบบถามอะไรก็แบบไม่กล้าถามอ่ะคือเวลาคนที่อยู่ในไมค์เยอะๆมันก็ไม่กล้าถามเข้าใจปะ
แล้วเวลาสอบออนไลน์โกงได้ไหม
โกงได้มันสามารถโกงได้
ใช่ไหมล่ะ
แต่เรียนออนไลน์เสียเปรียบอย่างหนึ่งคือเราต้องซื้ออุปกรณ์เรียนออนไลน์เอง
ใช่สิ่งที่แย่ที่สุดเด็กบางคนที่เขาเกิดมาเนี่ยภูมิฐานไม่เท่ากันอยู่แล้วบางคนรวยบางคนจนคนที่ไม่มีเขาต้องพยายามให้มันมีมันเลยเดือดร้อนตัวเองสำหรับคนที่มีก็เอาคุณสบายโอเคคุณพร้อมเรียนได้แต่ถ้าสมมติคนที่ไม่พร้อมอ่ะเขาก็ต้องลำบากตัวเองถูกข่าวเยอะแยะมากเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะบอกเลยว่าให้น้องๆทุกคนเนี่ยสู้เชื่อว่าอีกไม่กี่เดือนหรืออีกไม่กี่ปีเนี่ยก็น่าจะผ่านพ้นไปได้
แกช่วยคนเยอะด้วย ก็สาธุขอให้เป็นอย่างนั้น
ใช่ก็สาธุผ่านพ้นไปให้ได้เหมือนกันแต่ว่าดูจากเราๆแล้วน่าจะเป็นหลักปีนะคะ
ก็สงสารร้านอาหารด้วยตอนเนี้ย
เอาอันในหมวดต่อไปร้านอาหารอันในหมวดเรา
ไม่ได้กินแล้วอ่ะขอพูดหน่อยมา
เอาในหมวดการเรียนออนไลน์
ขอตั้งข่าวคุยเลยมา
ให้แม่พูดก่อนในฐานะที่แม่เป็นคนแบบรีวิวร้านอาหารบ่อย
แม่ค้าออนไลน์เนี่ยยังพอจะอยู่ได้แต่กำลังซื้อของคนอ่ะมันลดน้อยลง
ใช่เห็นนะพูดถูก
แต่ร้านอาหารเนี่ยสิ่งที่แย่ที่สุด
ใช
เขาเสียแบบทั้งค่าที่เป็นอาหารสดซื้อมาขายไม่ได้ทิ้งเสื้อผ้าอะไรอย่างเงี้ยยังโอเคคนก็หันเข้าตลาดกันมากขึ้นอ่ะทำกับข้าวเองอย่างเช่นวันนี้ตอนที่เราไปซื้อของมาสังเกตได้เยอะเลยคนอ่ะตุนของแบบตุน
่ ใช่ ถูกค่ะแม่ เอางี้พูดในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคธุรกิจขนาดย่อยเนี่ยพ่อค้าแม่ค้ารถเข็นหาบเร่อะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชมลองคิดดูนะว่าเขาจะต้องมีต้นทุนในการซื้อของแต่ละวันแต่ละวันถ้าวันนั้นขายไม่ได้คือตก
ติดลบ
ติดลบและอยากจะบอกเลยว่าไม่ได้ดูถูกนะคนที่หาบเร่อย่างเงี้ยขั้นต่ำที่ได้เนี่ยคือ300มากสุดไม่เกินพันเพราะกำไรที่เขารับมาเนี่ยมันคือน้อยมากต้นทุนที่รับมาเนี่ยคือสูงยกตัวอย่างขนมถ้วยรับมาก็ 1,500 เคยถามว่าวันนึงขายได้เท่าไหร่ 300 บาทขายได้300เท่านั้นเองจะพออะไรแม่
แล้วเป็นกะทิอ่ะ
ลูกชิ้นตู้อีก
ใช่ลูกชิ้นตู้หลายคนอ่ะอุ้ยขายลูกชิ้นรวยถุงหนึ่งได้กำไร20 40ยังไม่หักค่าน้ำจิ้มค่าถุงค่าน้ำมันซึ่งธุรกิจขนาดย่อยเนี่ยเป็นอะไรที่น่าสงสารมากหลายคนจะเห็นว่านาราเนี่ยที่นาราเนี่ยเหมาของทำไมถึงช่วยพ่อค้าแม่ค้าเราเคยทำธุรกิจเกี่ยวกับการค้าขายมาตลอดเราเคยรู้ว่าเฮ้ยถ้ามันขายไม่ได้มันเซ็งมากหล่อนมันหาทุนวันต่อวันไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่เจอพ่อค้าแม่ค้าขายของหาบเร่ผักสดเนี่ยช่วยซื้อไปเถอะถือว่าช่วยกันเนาะคนละนิดคนละหน่อยกำละ5 บาท10 บาทขายผักเนี่ยวันนี้ขายไม่ได้เหี่ยววันต่อไปแม่มาซื้อผักเหี่ยวแม่ซื้อปะ
อืม
ไม่ซื้อเซเว่นบ้างเซเว่นนานาก็รู้สึกว่ามันมีอะไรหลายๆอย่างที่เรารู้สึกเฮ้ยแปลกใจ
ไม่แฟร์
อย่างเช่นถุงพลาสติกคุณบอกคุณเลิกใช้ลดโลกร้อนแต่คุณมีถุงขายอันนึกออกปะแล้วหลายคนแบบอ้าวซื้อถุงผ้าสิจะดีจริงอ่ะไม่ต้องซื้อถุงอะไรเลยต้องมีให้เลยขนมก๊อบแก๊ปยังใช้ถุงเลยอยากจะบอกว่าลดโลกร้อนไม่ใช่อย่าอ้างถ้าลดโลกร้อนจริงๆอ่ะจะต้องไม่มีถุงเลย
อืม แต่แม็กไวรูเขาให้กล่องเหรอปะ
ให้กล่อง
ให้กล่อง
ไม่รู้ให้กล่องกระดาษ
ให้กล่องกระดาษไปอันนั้นรีไซเคิลเป็นประโยชน์
ก็แค่งงว่าสมมติซื้อใช่ไหมไม่มีถุงให้ค่ะลูกค้าไม่เอา member ไม่มีซื้อถุงได้ไหมคะซื้อถุงบาทหนึ่งใจคุณน่ะไม่ได้ต้องการลดโลกร้อนแต่ใจของคุณน่ะต้องการที่จะเพิ่มยอดขายและลดต้นทุนในการผลิตโหทำไมจะไม่รู้ล่ะก็ถือว่าเอาเปรียบไปอย่างเงี้ยนิดหน่อยหล่อนคนจนก็คือจนตายอ่ะในหมวดต่อไปคือหมวดของคนทำงานกลางคืน
อยากขายถุงด้วย
โอ้ที่สุดสงสารนักร้องอีดอกเพื่อนเพื่อนอ่ะคนที่เขาเป็นนักร้องกลางคืนหรือแบบ
แม่พูดมากอ่ะ
PR อะไรอย่างเงี้ย
เอางี้อาชีพกลางคืนก็คืออีกหนึ่งอาชีพหนึ่งที่สำคัญ
ที่โดนทิ้งเลยอันแรกเลย
ไม่ว่าจะเป็นนางโชว์เนี่ยไม่รู้ว่านางโชว์เนี่ยทำรายได้กับประเทศไทยคือเยอะมากชาวต่างชาติเนี่ยอยากจะมาเที่ยวไม่ว่าชาวจีนหรือฝรั่งเนี่ยเขาจะอยากมาเที่ยวมาอยากมาดูนางโชว์มาดูศิลปะของประเทศไทยแต่ไม่ได้รับการเยียวยาไม่ได้รับการช่วยเหลือ
ที่สุด เขาแป๊บนึงเขาเยียวยาใครบ้าง
เขาเยียวยาตัวเองละหนึ่งเพื่อนเขาละสองคนที่อยู่ฝั่งเขาละสามนะ
หนึ่งเลยนะคือวันนี้ห้ามพูดถึง
เอาโอเคเราจะไม่พูดถึงเราจะพูดในถึงมุมรวมในอาชีพ
ไม่หนึ่งเลยก็ออกมาแล้วไงห้ามพูดถึงปรับตังค์อีก
อะไรอ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องจริงก็โดนไงห้ามพูดถึงคนนั้นเลย
เฮ้ย หรอ
ห้าม
เออ
ปรับตัง20,000ติดคุก2 ปี
เหมือนทำอะไรไม่ได้โลกเราเหมือนละครหนึ่งเรื่องที่เราดูแล้วเราว่าอยากจะแก้ไขตรงนี้จังเลยรู้เลยว่าใครเป็นคนร้ายคนอะไรแต่ทำอะไรไม่ได้ไงแค่เราดูตอนจบเอาสิ่งหนึ่งที่เราจะดูได้คือนรกนรกเนี่ยจะมีโทษของมันคือการที่โกงแผ่นดินอันนี้ไม่ได้ว่าใครนะแค่เราพูดหมายถึงคนที่โกงแล้วว่าถึงคนที่โกงใครที่ไม่โกงไม่ต้องโกงคนที่โกงแผ่นดินเอาเปรียบประชาชนเอาเปรียบคนแบบจนคุณอยากจะเป็นผู้นำอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วแต่เป็นผู้นำเป็นผู้ใหญ่บ้านหรืออะไรก็ได้แล้วแต่คุณเอาเปรียบเนี่ยตายไปเนี่ยจะต้องยกแผ่นดินจะต้องรับใช้จะโดนมีดทางกลางหลังตอนนั้นเนี่ยอยากให้แบบยมทูตอ่ะเป็นปรากฏการณ์ของประเทศไทยเลยสามารถส่อง
ไม่ได้ว่าไม่ได้ว่าเราพูด
LED ให้บนโลกได้ดูถึงความระยำต่ำชั่วได้ให้ยมทูตไลฟ์สดสตรีมมิ่งสปอนเซอร์เข้ายมทูตนะให้ดูว่าคนที่มันโกงแผ่นดินหรืออะไรอย่างเงี้ยตายไปมันทรมานแค่ไหนเชื่อว่าคนที่ดูอยู่ไลฟ์สดสตรีมมิ่งอ่ะต้องกดไลค์กดแชร์และขำไปพร้อมกัน
ไลฟ์สดเหรอ ขอเว้นแป๊บนึงก่อนที่มีกับนาราออกมาพูดอย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องที่ทุกคนควรพูดในความรู้สึกเรามันเป็นเรื่องที่ทุกคนพูดได้
ใช่ค่ะ
เราทุกคนเสียภาษีเราทุกคนจ่ายตังค์จ้างรัฐบาลทุกคนดูแลเรา
ใช่แม่ ใช
นึก่ออกปะมันคือสิ่งที่เราควรจะพูดได้เพราะฉะนั้นแล้ว ก็ไม่ได้กลัวว่า
เราไม่ได้ว่าไม่ได้กลัวว่าจะอะไรอย่างไงไม่ได้กลัวว่าเอาจริงลูกค้าที่จะจ้างก็ถือว่าลูกค้าที่เขาเห็นใจซึ่งกันและกันนะแม่แล้วลูกค้ามาเอาตรงยังมีลูกค้าอีกหลายแบรนด์ที่จ้างแล้วเขาน่ารักอ่ะเขาเห็นหนึ่งว่าเฮ้ยเราไม่ได้คิดว่าเขาเป็นฝ่ายค้านเลยนะ
น่ารักมาก เขาก็เป็นประชาชนปะ
ใช่เขาเป็นประชาชน
อ่ะเราสองคนเราไม่ได้เป็นไอดอลเราคือประชาชน
ใช่ เราประชาชนค่ะแม่แล้วเขายังเห็นว่าเรายังมีเห็นใจประชาชนเขาก็เลยจ้างน่ารักดีขอบคุณทุกคนนะคะที่ยังจ้างมาแล้วยังแบบคอยช่วยเหลือพวกเรามาตลอดนะผู้ใหญ่ที่น่ารัก
อีกคนหนึ่งที่ปรบมือให้คนหนึ่งได้ไหม
ใครแม่
เมื่อคืนพี่ลูกกอล์ฟ
พี่ลูกกอล์ฟอันนี้ต้องตบมือ
พี่ลูก
ที่สุด
I love you
I love you mom ฉันชอบมากอย่างพี่เจเจต้าเหนินอะไรน่ะชอบนางมากแล้วเขามาออกคอเอาให้ป้าในพูดถึงเรื่องของการที่ออกมาคอเอาก่อน
เขาก็เห็นใจเราไงรู้ออกไหมถ้าการที่เขาออกมาพูดเท่ากับเขาเห็นเรา
ใช่ เขาเห็นใจประชาชนไม่ได้เสี้ยมหรืออะไรนะมีดาราหลายคนออกมาคอเอามากมีเน็ตไอดอลหลายคนออกมาคอเอาเพราะอะไรเขาสงสารประชาชนเชื่อว่าคนดูคลิปนี้จะรู้เลยว่าประชาชนเนี่ยเดือดร้อนแค่ไหนพี่ลูกพีชรู้ป่ะ
รู้อยู่แล้ว
อ่ะเราออกบ้านทุกเราออกบ้านไปตลาดเรารู้
รู้อยู่แล้
ทุกอาชีพประชาชนทุกหลายธุรกิจต้องปิดแต่คนที่ออกมาคอเอาเขาคือกระบอกเสียงที่จะทำให้รู้ว่าเฮ้ยมันมีคนที่เดือดร้อนนะเป็นกระบอกเสียงให้ข่าวเนี่ยมันไม่ไกลให้คนได้มีการแก้ไข
ว ถูก
แต่กับบางคนก็คืออยู่นิ่งไม่ทำอะไรไม่มีการเดือดร้อนเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เลือกเอาว่าจะสนับสนุนคนแบบไหนแล้วกันเราไม่ได้ว่านะแล้วก็
เขาไม่เคยไปแบบเชียงใหม่ภูเก็ตหรอวะที่แบบร้านที่มันเคยมีมันหายไปหมดแล้วอ่ะมันไม่ปกติของประเทศไทยแล้วอ่ะเข้าใจปะ
ใช่ ทุกอย่างมันไม่ปกติ
มันไม่ปกติแล้ว
ลองคิดเอาเราว่าเราจะสนับสนุนคนแบบไหนนะครับว่าวันที่เราเดือดร้อนมีใครเข้ามาช่วยเหลือเราหรือเปล่าแค่นั้นเอง
อ่ะนารากินต่ออีซีพูดคุยกิ่งข่าบ่นมันร้อนอยู่บ้านตอนนี้ใครกินอะไรกันบ้างก็สามารถแท็กมาอวดมิกกับนาราได้กินอย่างนี้ที่บ้านก็สนุกดีแก้เหงานะคะโควิดก็กินกับครอบครัวครอบครัวฉันก็มีนารามีกระเทยอยู่ในบ้านมากมายนะหา
เออ เออ พูดถึงเรื่องอาชีพก็คือไม่จบเลยเอา
กลางคืน
นักร้องกลางคืนถือว่าเป็นอีกอาชีพหนึ่งที่ถูกลืมไปเลยไม่ใช่นักร้องกลางคืนศิลปินจริงๆอ่ะ
เดี๋ยวเป็นนักร้องอะไรเอาด้วยเห็นใจก่อนนะ
เห็นใจสิมันเป็นอาชีพเดียวสามารถทำมาหากินได้อ่ะเข้าใจปะ
มันเป็นอาชีพที่เขารักร้านเหล้าเนี่ยก็เป็นอาชีพที่คนรักจะทำเหมือนกันให้คนเนี่ยได้มาจอยในวันหยุดในวันที่ฉันเครียดอยากมาเที่ยวร้านเหล้าได้มาเจอเพื่อนได้มาสังสรรค์เป็นอีกหนึ่งอาชีพหนึ่งแต่ก็ถูกปิดกันแต่ทางอาชีพเนี่ยก็เป็นอาชีพที่ไม่ต่าง
หาเงินให้
ร้าน
จาก
ประเทศได้
อาหาร
เข้ามาเยอะ
เยอะ
ร้านอาหารตอนกลางคืนอ่ะก็ต้องมีแต่พอมันนั่งไม่ได้อ่ะเขาจะไปร้องให้ใครฟัง
เข้าใจที่แบบว่าโอเคต้องปิดร้านเหล้าเพราะคนเป็นกลุ่มเสี่ยงอะ
อุ๊ยอีนาราถ้ามันได้วัคซีนตั้งแต่ตอนแรกมันถูกมันจะมาไปส่งปิดอะไร
แม่พูดถูกอ่ะอย่างสมมติว่าร้านเหล้าคือคนเข้าไปเยอะแล้วถามเลยสิร้านอาหารตอนกลางวันมันต่างกันตรงไหนอ่ะ
ร้านเหล้ากับห้างสรรพสินค้าไม่ได้ต่างกันมาก
มันไม่ได้ต่างกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาแค่อยากจะปิดก็ปิดเท่านั้นเอง
เขาบอกว่าอุ้ยร้านเหล้าที่มั่วสุมตลาดตอนเช้าอะที่มึงไปอะ
ตลาดตอนเช้าอ่ะ
ยิ่งกว่า
พอกันเลยเดินเอียดอาร์ตเลยซื้อปลาดุกหน่อยจ้าอาจจะชนผักหน่อยรถเหมือนกัน
อ่ะถ้าบอกว่าตอนเช้าคนไม่ถอดแมสตอแหลนะ เอาอะไรไม่ได้ยินเอาปลาดุก2ตัวจ้าแล้วก็อันนี้แล้วก็ปิดเหมือนเดิม
การเคอร์ฟิวไม่ได้ช่วยอะไรนะจริงๆแล้วอะอย่างเงี้ย
เขาแก้ปัญหาผิดจุดจริงๆแล้ว
ใช่เนี่ย
เราโตกันแล้วเนาะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เราเหมือนคนโตที่พูดเรื่องแบบการเมือง
ไม่แล้วที่กำลังล็อกดาวน์ในครั้งเนี้ย
ล็อกดาวน์นึกแซงอะ
มันคือการล็อกดาวน์ทิปไม่เหมือนต่างประเทศที่เขาล็อกดาวน์เขาล็อกดาวน์จริงๆ
การล็อกดาวน์คือยังไงแม่ล็อกดาวน์จริงๆห้ามออกเลยเหรอ
ห้ามออกยกเว้นบ้านละหนึ่งครัวเรือนให้ออกได้หนึ่งคนเพื่อออกไปซื้อของ
แต่เมืองนอกอ่ะเกาหลีอ่ะเขาจะมีของให้ทุกบ้านเลยนะ
เหรอ
เออ
เออเห็นไหมล่ะ
เจ็บแต่จบนโยบาย
เขาให้คือเขาก็รู้ว่าประชาชนอยู่บ้านแล้วก็ต้องส่งของว่าต้องการอะไรบ้างนึกออกปะที่จำเป็นนี่ค่าเช่าอ่ะค่าผ่อนรถอ่ะ
เออ อ่ะ
เยียวยายัง
ยัง
อุ้ยนี่สุกเหรอ
อะไร อร่อยไหมวันนี้
อร่อยมากสนุกหมอมอย
คือไปมาหมอยถึงเราจะมีจอนี้มากั้นแต่เราก็สัมผัสถึงความรู้สึกคุณผู้ชมของเราได้เนาะน้องๆพี่ๆเพื่อนๆทางบ้านเซฮาย
ฝากพี่ๆน้องๆทุกคนนะสู้แล้วก็ดูแลตัวเองด้วยมันก็ต้องผ่านไปให้ได้ถึงมันจะช้าหน่อยเราทำอะไรไม่ได้อ่ะ
เราทำนะ
เราทำแต่มันทำอะไรไม่ได้อ่ะนึกออกมะ
กูเหนื่อยอ่ะ
เหมือนพูดกับก้อนหินน่ะขยับไปหน่อยสิแล้วก้อนหินขยับไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้หรอ
มันก็กลายเป็นที่ว่ากูเหนื่อยจังเลยกูไม่พูดละเหนื่อยที่จะพูด
จริง ขอบคุณทุกคนนะคะที่มาอยู่เมาส์มอยเป็นเพื่อนกันนะคะคลิปนี้กำลังใจให้พี่ๆน้องๆที่เป็นโควิดเตียงช่วงนี้หายากคนเป็นก็ไปตรวจก็เขาไม่ตรวจให้ทางเราอะเข้าใจหมอนะถ้าตรวจมาเขาต้องรับผิดชอบแต่ทางนู้นไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ใช่ เตียงช่วงนี้หายาก เตียงอ่ะ เอาอย่างนี้ท่านผู้ชมเงินทางด่วนเงินอะไรเยอะแยะไปหมดมันสามารถซื้อเตียงได้เป็นล้านเตียงแต่เขาไม่ซื้อ
โอ้ยเขาเอาเงินมาต้องเยอะเขาซื้อนิดนึง
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นกำลังใจให้ด้วยสำหรับใครที่เป็นโควิดนะคะขอให้ทุกคนสู้ต่อไปอย่างแม่พี่กะทิเนี่ยก็ไม่มีเตียงไม่ได้ตรวจใช่ปะ
สำหรับทุกคนในช่วงนี้อ่ะก็คือว่าโรงพยาบาลเขาไม่รับแล้วเพราะมันไม่มีเตียงจริงๆก็ต้องเข้าใจ
แล้วเขาก็ดูแลไม่ทั่วถึงด้วย
ใช่ฝากความหวัง
สู้ต่อไปฝากความหวัง
ไว้กับวัคซีน
วัคซีนไม่ได้หวังอะไรเลยเชื่อปะ
ที่ซีโนแวคจริงๆแล้วเขายกเลิกทุกประเทศไปแล้วว่าการฉีดซีโนแวคอะต่อต้านเชื้อ
เรื่องนี้มันพูดได้สนุกมากเลยเนาะมันต้องจับคุยกันมันมีหลายเรื่องที่แบบว่าโอ้เมาว่า
มันมีหลายประเด็นร้อน
ไม่รวมกับคนอย่างอันนี้แค่เรื่องของนี้นะ
ไม่แต่มันเขาเป็นเรื่องคนเก่งนะเขามีเรื่องให้เมาทุกวันเลยนะ
จริงถ้าใครเมาเรื่องนี้กับเพื่อนจะสนุกมากอันนี้แค่
โอ้ยแบบได้ทั้งวัน
มันแค่เรื่องนี้นะแล้วถ้าเรื่องคนที่เขาอยู่สูงกว่านี้สนุกกว่านี้เลย
อีสัตว์ ใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะมิกกับนาราต้องลาไปแล้วนะคะบ๊ายบายค่ะดูแลตัวเองกันด้วยนะคะแต่ชีวิตได้มีความสุขค่ะ
ค่ะ
กูละ
ไม่เคยคิดจะทำแบบที่เขามอบให้อ่ะเที่ยวคนละครึ่งเงินเยียวยาเราไม่เอาเพราะรู้สึกยังมีคนที่เดือดร้อนกว่าเรา
ลงทำไมอะตังพวกเราก็มันเป็นตังพวกเราอะเราหลอกอีดอก
คนที่เสียสละ ยังมีคนที่เสียสละถูกปะ
มันเป็นกลยุทธ์อีกแบบหนึ่งด้วยถ้าจริงๆแล้วใครที่รู้ในเรื่องของไทยชนะอะไรอย่างนั้นน่ะ
แต่เขาไม่เคยรักประชาชนเขายังรักยังเชิดชู
ใช่มันเป็นกลยุทธ์อีกอย่างหนึ่ง
ก็รู้แล้วแหละว่าต่อไปนี้คงจะต้องคุยกับควายหรือคุยกับคนนะ